โอเคค่ะ มาเจอกับคลิปสุดท้ายแล้วกับคลิปที่สี่ เก่งมากนะคะ โอเค คลิปสุดท้ายเนี่ยค่ะ เราเรียนมาหมดละว่าอุปสงค์มันเป็นยังไงนะคะ ตารางก็เรียนมาแล้วนะคะ เห็นละว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงของเส้นกราฟถูกไหม ย้ายขึ้นย้ายลงนะ แสดงว่าเรารู้ได้เลยค่ะว่าอุปสงค์เนี่ยเราจะดูจากราคากับปริมาณนะ ซึ่งลักษณะของเส้นกราฟจะเป็นไงคะลักษณะดิ่งลงถูกไหม แล้วจะมีการย้ายนะ แต่ก็คือถ้าเกิดว่าราคามันก็คือราคาเป็นตัวกำหนดนะว่าเราเนี่ยจะย้ายเส้นกราฟไหมนะ ความต้องการของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหน โดยเราจะได้ดูค่ะ เราจะมาเรียนกันหัวข้อสุดท้ายเนี่ยเรื่องความยืดหยุ่นของอุปสงค์นะคะ ก็คือนะ การที่ปริมาณสินค้า ปริมาณที่จะซื้อสินค้าเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนเนี่ย มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าความยืดหยุ่นค่ะนะ เราจะได้มาเรียนความยืดหยุ่น ยืดหยุ่นของสินค้าค่ะ โดยที่ความยืดหยุ่นน่ะของอุปสงค์ต่อราคามันก็มีหลายแบบนะคะ จะยืดหยุ่นกับอะไรก็ได้ จะเป็นยืดหยุ่นต่อราคา ยืดหยุ่นต่อรายได้ ยืดหยุ่นต่อราคาสินค้าอื่นๆ อะไรก็แล้วแต่ แต่เจออีกแล้วนะคะ เราจะศึกษาอุปสงค์ต่อ ราคา โอลี่ค่ะ เท่านั้นเองนะ เราจำไว้เลยนะคะ จะเรียนแค่เรื่องของปริมาณกับราคาเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ มาดูอันแรกเลย อันเนี้ยครูคงไม่ขนาดให้เราเขียนกราฟ แต่ว่าอยากให้เราดูไว้ว่าอุปสงค์เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสามอุปสงค์ การยืดหยุ่นอ่ะ เขาเรียกว่ายืดความยืดหยุ่นของอุปสงค์อะค่ะ จะแบ่งออกเป็นสามความยืดหยุ่นนะ ซึ่งแบบแรกเลยที่เราจะเจอนั่นก็คือความยืดหยุ่นมากค่ะนะ ความยืดหยุ่นมากเนี่ยแสดงว่าเป็นยังไงนะคะ แสดงว่าสินค้าเนี่ยมันมีราคาเปลี่ยนแปลงนะ ไปทำให้ปริมาณสินค้าเปลี่ยนแปลงไปในอัตราที่มากกว่าราคาค่ะนะ ก็คือเอาง่ายเลย สินค้าเนี่ยเราเรียนละกราฟย้ายขึ้นย้ายลงย้ายขึ้นย้ายลง อันเนี้ยคือ advance เข้าไปอีกก็คือสินค้าค่ะมันเปลี่ยนแปลง ราคาก็เปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ค่ะ แต่แต่แต่เจอแต่ละเลยเจอหลายแต่จังเลยว่าครูนะ ปริมาณซื้อเปลี่ยนแปลงไปมากกว่าค่ะ มากกว่าไปอีกนะ นะ ปริมาณมันเปลี่ยนแปลงมากกว่าราคาค่ะ สินค้ามากกว่าเท่าไหร่นะคะ เราจะใช้ตัววัดอยู่ที่หนึ่งค่ะ ตัววัดอยู่ที่หนึ่งเนาะ ถ้าเกิดว่าค่ายืดหยุ่นมากนะ มันจะมากกว่าหนึ่งนะคะ และเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยค่ะ เป็นสินค้าฟุ่มเฟือย เช่น สินค้าฟุ่มเฟือยคือสินค้าอะไรคะครู คือสินค้าที่มันแบบเปลี่ยนบ่อยๆ ใช้บ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ เช่นโทรศัพท์ อ่า แบบรุ่นใหม่ หูฉลาม อ่า เครื่องประดับจากเพชร อะไรอย่างเงี้ยนะ คือง่ายเลยนะ ถ้าเกิดราคาเปลี่ยนเนี่ยโอ้แน่นอนค่ะปริมาณเปลี่ยนแน่นอนนะมากกว่าหนึ่งเช่นอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูดูในกราฟนะจ๊ะอ่ามาดูเลย พี หนึ่ง นะคะ พี หนึ่ง นี่คือ พี หนึ่ง ถูกไหมก็คือราคาครั้งแรกเนี่ยนะนะดูเลยว่ามันคือ คิว หนึ่ง ปริมาณมันอยู่ขนาดนี้นะ แต่ พี สอง ค่ะคือราคามันลดลง ราคาลดลงค่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าปริมาณในการขายอะค่ะมันเพิ่มขึ้นมากๆเลยมากกว่าหนึ่งเลยนะคะคือเอาง่ายเลยแบบเวลาอะไรที่มันแบบลดราคาลงอะ โอ้โหคนซื้อเยอะขึ้นเยอะมากๆเลยเนาะก็คือเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะต่อมาค่ะมียืดหยุ่นมากก็ต้องมียืดหยุ่นน้อยค่ะยืดหยุ่นน้อยนะยืดหยุ่นน้อยเนี่ยก็คือสินค้าเปลี่ยนแปลงค่ะเราดูอย่าลืมนะครูสอนไปแล้วเราต้องดูที่สินค้ากับราคาก่อนนะคะสินค้าเปลี่ยนแปลงค่ะราคาก็เปลี่ยนค่ะแต่ว่าปริมาณซื้อเนี่ยมันน้อยกว่า ราคานั่นเองนะ อืมซึ่งสินค้าพวกนี้ค่ะจะเป็นสินค้าครองชีพค่ะสินค้าครองชีพคือสินค้าอะไรคะครูเขียนไปเลย อุปโภคบริโภค หรือ สินค้า ในชีวิตประจำวัน อันนี้ง่ายนะความจริงอ่ะเราคิดภาพดูดิว่าแบบ สินค้าอะไรวะที่แบบ ถึงเปลี่ยนแปลงยังไงอ่ะเราก็ต้องใช้อ่ะเออจำอย่างนี้ดีกว่าวะอ่ะ ต้องใช้อ่ะ อ่ะเช่นสบู่ ใช้ไหม หรือใครยังขาดมะขามอยู่ก็ไม่ใช่หรือว่าเออจำง่ายๆเลย ถึงถึงสินค้ามันจะราคาเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนสุดท้ายหนูก็ต้องซื้ออยู่ดีอะค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้เลย พี หนึ่ง เนี่ย นะราคาลดอีกแล้วราคาลดลง ราคาลดลงค่ะนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะวัดกันที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าปริมาณในการซื้อมันน้อยลงน้อยกว่าก็คือมันน้อยกว่านะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่านะคะเพราะว่าอ่ะสมมติว่าราคามันลดลงนะลดลงเพิ่มขึ้นยังไงหนูก็ต้องซื้ออยู่ดีถูกไหมคะโอเคนะ ต่อไปค่ะสุดท้ายยืดหยุ่นคงที่ เอาจริงนะอันเนี้ยไม่มีอยู่จริงหรอก อะไรมันจะไปพอดีพอดีนะคะก็คือเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะจำอันนี้ไม่ออกข้อสอบนะมันง่ายเกินไปอะไรง่ายๆแล้วไม่ออกข้อสอบหรอกนะเอาให้จำไว้เลยเฉยว่าการยืดหยุ่นมันมีมากน้อยแล้วก็คงที่นะคะซึ่งคงที่เนี่ยมันจะเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะคะก็คือลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความต้องการก็เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะโอเคนะคะโอเคสรุป ความยืดหยุ่นของอุปสงค์มีเท่าไหร่มี กี่ แบบ สามแบบอ่าโอเคค่ะเก่งมากก็คือมี ยืดหยุ่นมากก็คือมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยืดหยุ่นน้อยคือน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยืดหยุ่นคงที่หรือว่ายืดหยุ่นพอดีอยู่ที่เท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เก่งมากค่ะพอเรารู้แล้วว่าความยืดหยุ่นเนี่ยมันมี สามประเภทเราจะมาคำนวณแล้วค่ะอันเนี้ยจะเข้าเป็นคณิตศาสตร์แล้วนะจ๊ะเปิดมาเปิดมา อืมโอเคค่ะ การวัดความยืดหยุ่นนะคะโดยครูจะมีสูตรให้เราค่ะ สูตรสูตรสูตรแล้วมาสูตรสูตรสูตรนะคะ อ่า สูตรหาค่าความยืดหยุ่นของอุปสงค์นะคะเท่ากับเราดูข้างบนนี่ก่อนนะร้อยละของการเปลี่ยนแปลงปริมาณซื้ออาหารกับร้อยละการเปลี่ยนแปลงของราคานะคะอ่ามาดูกันได้เลยค่ะ อ่าหรือสูตรสำเร็จนะนี่สูตรสูตรสำเร็จที่เราจะต้องจำนะคะ อี ดี นะ อี ดี เท่ากับเดลต้าอันนี้เขาเรียกว่าเดลต้า นี่สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเลยนะเดลต้าค่ะเดลต้าคืออะไรเดลต้าคือการเปลี่ยนแปลง หรือว่าความต่างค่ะ นะ อี ดี เท่ากับ เดลต้า Q หาร เดลต้า P คูณด้วย พี หนึ่ง บวก พี สอง หารด้วย คิว หนึ่ง บวก คิว สอง อ่ะมาดูทีละตัวค่ะ อี ดี คือ อุปสงค์ความยืดหยุ่นเนี่ยเราจะหาความยืดหยุ่นใช่ไหมล่ะอ่า พี หนึ่ง P เอามาจาก price ค่ะหรือว่าราคา พี หนึ่ง ก็คือราคาครั้งแรก กับ พี สอง ก็คือราคาครั้งที่สองหรือราคาครั้งหลัง คิว หนึ่ง ก็มาจากคำว่าปริมาณ quantity นะคะเอ่อ quality นะก็คือปริมาณนะคะปริมาณก่อนกับปริมาณหลังนะก็คือ คิว หนึ่ง ก็คือก่อนก็คือหนึ่ง คิว สอง ก็คือทีหลังนะส่วน Delta P คือการเปลี่ยนแปลงของ พี หนึ่ง กับ พี สอง ก็คือเอามาลบกันนะ ให้เอา พี หนึ่ง กับ พี สอง มาลบกันนะส่วน Delta Q ก็คือการเปลี่ยนแปลงของของ Q นั่นเองก็คือให้เอา อ่า คิว สอง กับ คิว หนึ่ง มาลบกันนะคะโอเค พอจะรู้สูตรแล้วว่ามันมีที่มาสูตรมันมาจากอะไรบ้างนะคะอ่านทำความเข้าใจด้วยนะพอเสร็จแล้วเราก็จะมาเจอโจทย์เลยค่ะนะโจทย์มีให้ค่ะ อ่านโจทย์พร้อมกัน หนึ่งสองสามช่วยครูอ่านด้วยนะสินค้า A ราคาหนึ่งร้อยบาทจะมีผู้ซื้อไปใช้ห้าสิบหน่วย แต่หากราคาลดเหลือแปดสิบบาทจะมีผู้ซื้อไปใช้เจ็ดสิบห้าหน่วยจงหาค่าความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาหรือว่า อี ดี ใช่ไหมของสินค้า A ค่ะบอกด้วยว่า A เป็นสินค้าประเภทใดนะคะโจทย์สิ่งแรกที่หนูจะต้องดู เหมือนเรียนคณิตศาสตร์อีกครั้งนะหนึ่ง โจทย์ถามอะไร โจทย์ไป ดูละดูละ โจทย์ถามอะไรนะคะ อ่ะมาดูค่ะโจทย์ถามอะไร หนึ่งโจทย์ถามว่า ถามความยืดหยุ่น หนึ่งนะ สองอ่ะ สินค้าประเภทอะไรสอง ถ้าโจทย์ถามสองคำตอบต้องตอบทั้งสองคำตอบนะจ๊ะ อ่ะสองค่ะ แทนสูตร นี่ แทนสูตรนี้ค่ะนะ แสดงว่าหนูต้องหาอะไรหนูต้องหา หนูต้องหา พี หนึ่ง พี สอง ให้ได้ก่อนถูกไหมคะฉะนั้นมาอ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะหาสีก่อนสินค้า A ราคาหนึ่งร้อยบาทใช้ไปห้าสิบหน่วยนะแสดงว่า พี หนึ่ง คือ หนึ่งร้อยอ่ะเขียนไปเลยเขียนไปเลยนะ พี หนึ่ง คือหนึ่งร้อยค่ะนะ ส่วนอ่ะใช้ไปห้าสิบหน่วยเนี่ยแสดงว่านี่คือ คิว หนึ่ง ใช่ไหมต่อไปเนี่ย ลดเหลือแปดสิบบาทแสดงว่าแปดสิบบาทคือ พี สอง ใช้ไปเจ็ดสิบห้าหน่วยค่ะ คือ คิว สอง ได้ยังได้ พี หนึ่ง ยังคะได้ พี หนึ่ง คิว หนึ่ง ยังได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาแทนในสูตรค่ะแต่ เจอแต่อีกแล้วว่า เฮ้ยแทนสูตรได้ยังยังใช่ไหมเราต้องหาตรงนี้ก่อนถูกไหมคะเพราะมันคือ Q Delta Q กับ Delta P ยังไม่รู้เลยมันคืออะไรวะครูอ่ะกลับไปดู เนี่ย Delta Q กับ Delta P มันคือส่วนเปลี่ยนแปลงเขาบอกให้เอา พี สอง มาลบ พี หนึ่ง กับ คิว สอง มาลบ คิว หนึ่ง ถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูต้องหา Delta Q กับ Delta P ก่อนค่ะเขียนเลย Delta Q เท่ากับ เท่ากับอะไรนะเอาอะไรนะ Q สองลบ คิว หนึ่ง ถูกเปล่าถูกกลับไปดูอ่ะถูก อ่ะ คิว สอง เท่าไหร่หนูก็มาดูนี่ดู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 หาเลยนี่ เจ็ดสิบห้าค่ะ ต่อไป คิว หนึ่ง คือห้าสิบ ถูกไหม ถูกไหมถูกเจ็ดสิบห้าลบห้าสิบได้ยี่สิบห้าถูกต้องเก่งมากนะคะต่อไป Delta P หา Delta P ค่ะ Delta P ก็คือเอาเหมือนเหมือน Q เลย P สองลบ คิว หนึ่ง เท่ากับ แปดสิบลบนี่นี่ดูตรงนี้ นี่ ลบหนึ่งร้อยอ่ะ แปดสิบลบหนึ่งร้อยได้อะไร ยี่สิบผิด ห้ามตอบยี่สิบต้องตอบว่า ลบ ยี่สิบค่ะ ใส่ลบด้วยนะเพราะว่าข้างหน้ามันเป็นแปดสิบใช่ไหมเอาแปดสิบอะมันน้อยกว่าไปลบจำนวนมากกว่ามันจะเป็นยี่สิบไม่ได้ต้องเป็นลบสิบนะได้ยัง อ่ะได้แล้วนะคะต่อมาเนี่ยให้เรามาใส่สูตรแล้วค่ะสูตรใส่สูตรเลยสูตรมันคือ อี ดี เท่ากับ คือถามว่าจะลอกจำเป็นต้องลอกสูตรไหมคะครู ก็แล้วแต่สะดวกนะ ลอกก็ได้ไม่ลอกก็ได้ แต่ครูว่าลอกก็ดี เพื่อความสวยงาม อ่ะ แทน แทนสูตรเลยจ้ะ Delta Q เท่ากับเท่าไหร่ หาข้างบน หาข้างบนแล้วเนี่ย คือ ยี่สิบห้า ถูกต้องค่ะ ส่วน Delta P ล่ะ ยี่ลบ ครับตอบยี่สิบนะ ต้องตอบว่า ลบยี่สิบ ถ้ามีลบ อย่าเอาลบหายนะคะ ลบหายคะแนนหายนะจ๊ะที่รัก เพราะฉะนั้นเนี่ย กรุณานำมาด้วยนะคะ ก็คือลบยี่สิบ เอาไปคูณกับ พี หนึ่ง พี หนึ่ง คือ อ่ะ ลบเลย หนึ่งร้อย บวก พี สอง ดูดีๆนะ เนี่ย เราแทนไว้ตรงเนี้ย แปดสิบ ส่วนเท่าไหร่คะ คิว หนึ่ง ก็คือ ห้าสิบ ส่วน คิว สอง ก็คือ เจ็ดสิบห้า นะ แทนจ้ะ แทนจ้ะ ยี่สิบห้า อ่ะ ตัด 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 อ่ะ แทนก่อน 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 ยี่สิบห้า ส่วนลบยี่สิบ คูณ หนึ่งร้อย บวกแปดสิบ ได้ ร้อยแปดสิบ ส่วน ห้าสิบ บวกเจ็ดสิบห้า ห้าสิบ บวกเจ็ดสิบห้า ได้ ได้อะไร ร้อยยี่สิบห้า ตัด จ้ะ ถ้า แบบ ไม่ได้เลยอะครู คือแบบไม่เกิดมาไม่เคยเข้าใจสมการเลยอะ เครื่องคิดเลขค่ะ กรุณานำเครื่องคิดเลขมา จิ้มค่ะ จิ้ม จิ้ม เครื่องคิดเลขค่ะ นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะสอนตัดก่อนนะคะ อ่ะ ตัด วิธีตัด ตัดยังไง ต้องสอนขนาดวิธีตัดไหม วิธีตัดนะคะ ถ้ามันอยู่คนละบรรทัด โอ้โห แป๊บนึง ทุกคน นะ มันอยู่ขอโทษค่ะ มันอยู่คนละบรรทัดให้เอามาหารกัน สมมติว่า A หาร B คูณ C หาร D อันนี้คือสอนนะ อันเนี้ยให้เอามาหารกัน หารกัน ถ้าอยู่คนละบรรทัดอะให้หารกัน แต่ถ้ามันอยู่บรรทัดเดียวกัน มันอยู่บรรทัดเดียวกันนะ A กับ C เนี่ยมันอยู่บรรทัดเดียวกันให้เอามาคูณกันค่ะ อันเนี้ยสามารถทำได้ นะจ๊ะ โอเค เก็ตนะ เก็ตนะ อันเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือการตัดค่ะ ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า อะไรได้ร้อยยี่สิบห้า ท่องต้องท่องให้สุดคูณไหม ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สอง ห้าสิบ ใช่ไหม ก็คือ ยี่สิบห้า ห้า ได้ร้อยยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ ต่อไปเนี่ย สอง ติดลบห้ามเอามันออกนะ สองอะไรได้สิบแปดคะ สอง ห้า สิบ สอง หก สอง หก สองอะไรสองเก้าถูกไหม อ่า ศูนย์ตัดศูนย์ก่อนอะไรที่มันแบบศูนย์อะศูนย์ถ้ามันเจอกันก็ตัดตัดไปก่อนก็ได้นะคะ สองอะไรได้สิบแปด สองเก้าสิบแปดแต่วันนี้หนึ่ง เก้าอ่าเท่ากับอุ้ยเออเปลี่ยนสีก่อน เก้าส่วน ห้า อย่าลืมที่รักอย่าลืม อย่าลืม นำนางมาด้วยนะจ๊ะ เพราะถ้าไม่นำนางมา คะแนนเราจะหายไปนะจ๊ะ อ่าเสร็จแล้วนะคะให้เราเนี่ยหาเลยนะ คำตอบเนี่ยมันน่าจะอยู่ใน หารจ้ะหารจ้ะที่รัก พอเราเอาไปหารแล้วใช่ไหมลบเก้าส่วนห้านะลบเก้าส่วนห้าจะเท่ากับลบอย่าลืมเอาลบมาด้วยนะ ลบหนึ่งจุด แปดศูนย์ค่ะ นี่คือคำตอบเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะสรุปได้ว่า สินค้า A เท่ากับ ลบหนึ่งจุดแปดศูนย์ มาตอบคำถามค่ะนี่คำถามเขาถามว่า มีความยืดหยุ่น อยู่ ที่ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ที่โทษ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  มีความยืดหยุ่นมากหรือน้อย ครูมันติดลบเอาจริงนะเวลาเราดูอ่ะ เวลาเราดูนะคะเราไม่ต้องดูติดลบ แต่เราต้องเอาติดลบมาด้วยนะ แต่เวลาดูอ่ะเราไม่ต้องดูติดลบนะคะดูแค่เลขอย่างเดียว นะก็ดูที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ หนึ่งจุดแปดศูนย์ มันมากกว่าหนึ่งไหม มันมันมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็ต้องเป็นความยืดหยุ่น มากค่ะ เป็นความยืดหยุ่นมากเนาะแล้ว ตอบให้ครบทุกอันนะเฮ้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันยืดหยุ่นมากแสดงว่าสินค้า A เนี่ยค่ะเป็นสินค้าอะไร เป็น สินค้า ฟุ่มเฟือยไม่ใช่ฟุ่มเฟือยนะจ๊ะบางคนพูดฟุ่มเฟือยไม่ได้นะ บางคนพูดฟุ่มเฟือยอย่างเงี้ยเออโอเคค่ะได้คำตอบแล้วนี่ถ้าเธอทำตามนี้นะ เอาไปเลยเต็มนะ ไปงานมีให้คำนวณนะจ๊ะ อ่ะต่อ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะยาวหน่อยไม่เป็นไรเนาะนะแต่ถ้าเข้าใจแล้วก็ไปทำใบงานเลยก็ได้แต่ถ้าใครไม่เข้าใจก็ไปต่ออันที่สองนะคะอ่ะอีกอันนึงแต่นี้เร็วหน่อยไม่ช้าแล้วเพราะเราเรียนมาแล้วนะคะโอเคสิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือ ดูโจทย์ก่อนโจทย์ถามอะไรเหมือนเมื่อกี้เลยโจทย์ถามความยืดหยุ่นกับโจทย์ถามประเภทของสินค้า สองดูอะไรต่อดูเลยว่าอันไหนคือ A อันไหนคือ A B C อ่ะไม่ใช่อันไหนคือ P อันไหนคือ Q มาดูเลยสินค้า B ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะ B นะสินค้า B ราคาห้าร้อยบาทอันนี้คือ P หนึ่งนะนำไปใช้สิบหน่วยคือ Q หนึ่งค่ะหากสินค้าราคาเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน บาทก็คือ P สองค่ะ นำไปใช้แปดหน่วย นะนำไปใช้แปดหน่วยแสดงว่านี่คือ คิว สองค่ะพอได้แล้วหาอะไรก่อนหาอะไรต่อคะหาเดลต้าค่ะ นะอันนี้เร็วนะเดลต้า Q หาได้จากสูตรอะไรนะเมื่อกี้ที่ครูสอนไปก็คือ คิว สอง ลบกับ คิว หนึ่ง ใช่ไหมคะเท่ากับเท่าไหร่เดี๋ยวเพิ่งอ่า คิว สอง เท่ากับแปด คิว หนึ่ง เท่ากับ สิบ นี่อยู่ตรงนี้นี่ที่ครูจุดไว้นี่ก็นี่นะแปดลบสิบได้ ตอบสองอีกละตอบสองอีกละตอบลบสองค่ะถูกต้องส่วนเดลต้า P เดลต้า P นะก็คือ P สองลบ P หนึ่งเท่ากับ หนึ่งพัน ลบกับเท่าไหร่คะ ห้าร้อยนะหนึ่งพันลบห้าร้อยอันนี้ไม่ต้องติดลบนะจ๊ะมีเงินพันหนึ่งลบซื้อของไม่ห้าร้อยเงี้ย ก็คือเหลือห้าร้อยใช่ไหมคะพอได้แล้วค่ะแทนสูตรจ้าสูตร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  เขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้เขียนก็ดีไม่เขียนก็ไม่เป็นไร นะจ๊ะแต่เขียนไว้ก็ดีฝึกฝึกฝึกอ่าตรงเนี้ยห้ามบวกลบผิด นะ ห้ามเอา คิว สอง ไปไว้ คิว หนึ่ง ห้ามเอา คิว หนึ่ง ไปไว้ คิว สอง นะคะอันไหนเป็น คิว หนึ่ง ก็ คิว หนึ่ง อันไหน คิว สอง ก็ คิว สอง นะคะ อ่ะแทนค่ะ ลบสองส่วนห้าร้อยคูณ ห้าร้อย บวกเท่าไหร่หนึ่งพัน ส่วนส่วนเท่าไหร่คะ สิบถูกไหมอุ้ย พอคุณไม่มองหน้าจอไม่ได้เลยเนี่ย สิบ สิบเท่าไหร่ สิบ บวก แปดเนาะพอได้ตรงนี้แล้วเนี่ยอย่าเพิ่งตัดนะ เอามารวมกันก่อนนะเอามารวมกันก่อนก็เป็นลบสองส่วนเท่าไหร่คะห้าร้อยถูกไหม คูณกับพันห้าร้อย ส่วน สิบ แปด ตัด แต่ถ้าใครจะใครจิ้มคือคิดเลขก็จิ้ม จิ้มไม่ถูก นะจิ้มไม่ถูกก็ตัดตัดค่ะแม่อะไรได้ตัดศูนย์ก่อนตัดศูนย์ก่อน ห้าอะไรได้สิบห้าห้าสามสิบห้า สองอะไรได้แปดสองอะไรได้สิบแปดเจออีกแล้วสองเก้าสิบแปดถูกไหม อ้าวสองเก้าสิบแปดนะคะดึงมาอย่าลืมนะเราชอบลืมกันเนี่ย ลบเนี่ยเอามาด้วยนะจ๊ะ อ่ะก็เป็นลบสามส่วนเก้าค่ะอ้าวตัดอีกตัดได้ไหม ได้สิ ก็สามหนึ่งสามสามสามเก้าอ่ะ นะเพราะนั้นเนี่ยข้อนี้ค่ะมันต้องตอบเท่าไหร่ ต้องตอบอยู่ที่ ลบศูนย์จุดสามสามค่ะนะ เหมือนเดิมค่ะ พอสรุปด้วยนะสินค้า B เท่ากับ ลบศูนย์จุดสามสามอย่าลืมลบนะเราชอบลืมลบจริงๆอ่ะครูย้ำเนี่ยครูไม่ได้แบบอยากให้เราเบื่อนะแต่แบบพวกเราชอบลืมจริงอะค่ะนะอ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความยืดหยุ่นเป็นไง ยืดหยุ่น มันมากกว่าหนึ่งหรือน้อยกว่าหนึ่งมัน ศูนย์จุดสามสามแสดงว่ามันน้อยค่ะ มีความยืดหยุ่นน้อยนะแล้วก็อย่าลืมตอบสินค้า ประเภท ครอง ชีพ เย้ เก่งมาก โอเคค่ะถ้าทำได้แบบนี้เอาไปเลยเต็มนะคะก็จบลงแล้วกับบทอุปสงค์ของเรานะคะซึ่งมันก็จะมีความมึนงงกับเส้นกราฟหน่อยนึงใช่ไหมอ่าโอเคค่ะเก่งมากก็ ขอบคุณที่ นั่งดูคลิปจนถึงตรงนี้นะคะก็สรุปให้อย่าลืมนะว่าอุปสงค์ก็คือความต้องการซื้อโดยความต้องการซื้อเราต้องดูทั้งตารางอุปสงค์ส่วนตัวเฉพาะบุคคลแล้วก็ตารางของกลุ่มเสร็จแล้วนะคะเราจะได้รู้เลยว่าถ้าสินค้ามันราคาแพงขึ้นความต้องการของเราจะน้อยลงแต่ในทางตรงข้ามกันถ้าสินค้าเราน้อยลงความต้องการมันก็จะเพิ่มขึ้นมันก็จะเป็นการ สวนทางกันเองนั่นเองนะคะโดยที่อย่าลืมกลับไปทบทวนถ้าเส้น สินค้าเปลี่ยนราคาเปลี่ยน สินค้าเปลี่ยนราคาเปลี่ยนเส้นไม่ย้ายย้ายแค่จุดถูกไหมแล้วถ้าเกิดว่าราคามันไม่เปลี่ยนค่ะแต่ปริมาณเพิ่มขึ้นปริมาณเพิ่มเส้นย้ายขวาปริมาณลดเส้นย้ายซ้ายนะอย่าลืมไปจำและความยืดหยุ่นมีทั้งหมดสามความยืดหยุ่นก็คือมากกลางไอ้มากน้อยแล้วก็ พอดีนะแล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดแล้วทำงานมาส่งครูถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรก็ เม้นมาถามครูได้เลยนะคะครูยินดีช่วยตอบนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจดูถึงคลิปสุดท้ายนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณลาก็สวัสดีทุกคนค่ะ